โครงการ ปี 2565 เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยทุกคน ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ตั้งอยู่หมู่ 8 บ้านป่าพร้าว ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 788 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 44 คน มีผู้อำนวยการคือ ท่านผู้อำนวยการชุมพลทองตระกูล และมีรองผู้อำนวยการสองท่านคือ ท่านรองผู้อำนวยการวัชรินทร์ประไวย และท่านรองผู้อำนวยการอภินัทนาเลา โครงการ ปี 2565 เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยทุกคน ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดให้นักเรียนทุกระดับชั้น อ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และสื่อสารได้ เพื่อเป็นการวางรากฐานแห่งการเรียนรู้ และขับเคลื่อนนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้จัดทำโครงการ ปี 2565 เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยทุกคนขึ้น เพื่อส่งเสริมพัฒนาการการอ่านการเขียนของนักเรียน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานโครงการดังนี้ 1. ประกาศนโยบาย ปี 2565 เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยทุกคน 2. จัดทำโครงการ ปี 2565 เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยทุกคน ระดับโรงเรียน 3. จัดทำแผนพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ระดับโรงเรียน 4. ประชุมชี้แจงความเข้าใจ และบันทึกข้อตกลง ร่วมกับคุณครูทุกคน และจัดทำคำสั่ง คณะดำเนินงานโครงการ ครูประจำชั้นทดสอบเบื้องต้น โดยการทดสอบนักเรียนและรวบรวมข้อมูลรายบุคคล เพื่อพัฒนานักเรียน ครูประจำชั้นนำนวัตกรรม ภาษาพาเพลิน บันได 7 ขั้น มาใช้ในห้องเรียน ดำเนินการสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่ต้องได้รับการพัฒนาอย่างเร่งด่วน 5. นิเทศติดตามการดำเนินงานโครงการอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้นำนวัตกรรม ภาษาพาเพลินบันได7ขั้น มาใช้ในการพัฒนานักเรียน และศึกษาคู่มือการดำเนินงานโครงการ ที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ได้จัดทำขึ้น นอกจากนี้ โรงเรียนมีการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียน มีการปรับปรุงห้องสมุด ให้ห้องสมุดมีชีวิต เพื่อให้นักเรียนไปใช้บริการห้องสมุดอย่างต่อเนื่อง มีการจัดมุมส่งเสริมการรักการอ่านในห้องเรียนทุกห้อง สนับสนุนให้มีห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้สื่อคอมพิวเตอร์ เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มเติมชั่วโมงเสริมทักษะ เพื่อให้คุณครูเพิ่มเติมความรู้ หรือพัฒนาทักษะความสามารถตามความถนัดของนักเรียน จนส่งผลให้จำนวนนักเรียนที่ต้องพัฒนาการอ่านการเขียนลดลงร้อยละ 27.96 โดยไม่รวมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แนวทางที่จะพัฒนาการอ่านการเขียนในปีการศึกษาต่อไปคือ การดำเนินงานโครงการอย่างต่อเนื่อง และพัฒนานวัตกรรมการอ่านการเขียนของนักเรียน ให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละระดับชั้น นอกจากการพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวางยังมุ่งพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพทุกด้าน จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ โรงเรียนได้รับโล่รางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 ประเภทสถานศึกษา ประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท.โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงาน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลชมเชย ในโครงการคัดเลือกนักเรียน นักศึกษา และสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา 2563 จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับรางวัล การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ประเภททีมโรงเรียน ระดับภาคคณะสงฆ์ภาค 9 รางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้ผ่านการประเมินเพื่อขอรับตราพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2564 ถึง 2568 นักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้เข้าตอบปัญหาสารานุกรมไทยที่ 26 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง ตัวแทนแข่งขันระดับชาติจำนวน 12 รายการ รางวัลเหรียญทองจำนวน 23 รายการ รางวัลเหรียญเงินจำนวน 7 รายการ รางวัลเหรียญทองแดงจำนวน 2 รายการ รวมทั้งหมด 43 รายการ และในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมในระดับชาติ ได้รับรางวัล 8 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน และ 2 เหรียญทองแดง โรงเรียนได้รับรางวัล การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประเภทลูกเสือสามัญ รางวัลชมเชย ระดับประเทศ ปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับโล่รางวัล โครงการ โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ